วัวไปผูกอยู่ในวัดทุกวันทุกวัน
ผู้ใหญ่บ้านเอาวัวไปผูกในวัด
หลวงพ่อเราเลยเครียด <laughs> หลวงพ่อก็เลยโกรธแกก็เลยเขียนป้ายไป
ตอนนี้วงดนตรีชิดเสกทองเริ่มบรรเลงเพราะเรือคู่นี้ถือว่าระดับ5ดาวระหว่างเรือเทพนรสิงห์88ซึ่งเป็นแชมป์มา2ปีติดๆดูว่าปีนี้จะครองเป็นปีที่3ได้เป็นอมตะได้หรือไม่ดูว่าเรือพรพญาตากเป็นรองแชมป์มาปี2553และ54ในประเภทขอ2ปีติดและ เป็นรองแชมป์ ในอันดับที่3ในประเภทกเมื่อปี 2555 พรพญาตากได้เป็นรองแชมป์ในประเภทกนั่นคือขยับขึ้นมาครับ หลังจากเป็นรองแชมป์ประเภทขอมาเมื่อปี 53 54 2555 ขยับขึ้นมาเป็นรองแชมป์ประเภทกปีนี้มาเป็นผู้ท้าชิง ในเที่ยวนี้เจอเอาตัวใหญ่ตัวต้มของเสียชลิตเทพ โพใบ จากเสาเฮยจังหวัดสระบุรีในนามเทพนรสิงห์88
เทพนรสิงห์88พยัคฆ์ร้ายผู้ไม่มีวันตายครับ Tomorrow Never Die อยู่ร่องน้ำแดงครับพรพระยาตากร่องน้ำน้ำเงินใส่เสื้อสีส้ม
กลุ่มนี้
สัญลักษณ์ของเทพนรสิงห์88ครับเสื้อสีเหลืองตราสิงห์
ใส่เสื้อสีเหลืองตาสิง ในสมัยนี้ไม่ทราบผมก็ลืมสังเกตไปว่ายังมีธงหนุมานเชิญธงปักอยู่ที่หัวโขนเรือหรือไม่เดี๋ยวก็รู้ครับดูกันเอาครับมีตาก็ดูมีหูค่อยฟังว่าใครจะดีกว่าใคร
ครับลมที่ผิวน้ำเป็นลูกระลอกเล็กน้อยและปานกลาง เรือทั้งสองลำนั้นจอดสงบนิ่งเชื่อฟังกรรมการเหมือนสามีที่อยู่ในโอวาทของภรรยา
ป่าจริงด้วยครับพี่น้องในประเภทเรือยาวหรือต้องใหญ่ใหญ่หรือต้องยาวในนามของศักดิ์ศรีแชมป์เมื่อปีที่ผ่านมาในนามของเทพนรสิงห์88เจอคู่ท้าคู่ชิงไม่มาในนามของพรพระยาต่างคนต่างบทต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างตีตีน้ำกระตุกตายปลายพ่อพุทธลบกดมะนาวดูกันแทบไม่ออกบอกกันแทบไม่รู้คู่หอยปูปลาปลาหลบปลาไหลเตโบเตผาแม้แต่พญานาคไอตัวเล็กๆไปอยู่บนกองไม้ขีดไฟไอตัวใหญ่อ้าปากอยู่หน้าโบสถ์หลวงพ่อเลย
แล้วเที่ยวนี้ไม่ยอมกันแน่นอนครับดูที่ว่าท่านผู้ชมดูว่าเที่ยวนี้กำนับไปปุ๊บไปหอยปูหอยปูปลาแตกกันหมดเลยดูว่ามีไปอันจะขาดจะกันดูกันทุกคู่ดูด้วยเที่ยวนี้ในนามของเทลติดปัตตาติดปัตตาใส่ตับตับไปไปเราจะเกียรติกายแล้วพอมีตาบอกเอาแล้วไม่ยอมเช่นเดียวกันด้วยเที่ยวนี้ดูที่ว่าในนามของพอมีตาบอกว่าติดทบหนีอย่างเดียวไม่สนใจแล้วหัวยังเสมอเสมอกันอยู่เที่ยวนี้หัวยังเสมอเสมอกันอยู่เอาแล้วไว้เที่ยวนี้ในนามของเทลติดปัตตาเริ่มประกบเลย
เลยยังไงมันก็ลงกันไม่ได้เพราะอีกคนลำนึงใส่เสื้อเหลืองอีกลำนึงใส่เสื้อแดงว่าแล้วไอ้เสื้อเหลืองนี้ดูไอ้น้ำเพชรนรสิงห์88จากคนเต่าไอ้ดูด้วยเทพนรสิงห์แม่น้ำมาบานไปแล้วเธอรู้ว่าแล้วไอ้ตีบอกแง่ไปแล้วบอกไม่ต้องเคาะไม่ต้องเร่งไม่ต้องเคาะไม่ต้องเร่งว่าแล้วพญาตากจะขึ้นไปขึ้นขึ้นไปขึ้นพญาตากทำท่าจะล่มท้ายตกน้ำไปแล้วพญาตากเอาละเว้ยในเมื่อท้ายตกน้ำพญาตากก็ไม่สามารถจะพายเข้าลู่ได้เอาเรือไปรับเลยเร็ว เรือยนต์ครับเรือยนต์ครับแม่เหนื่อยใจจะขาดรับในท้ายเลยครับ
กำลังเหนื่อยมาฮะช่วยด้วย จับแม่นี่ครับเป็นมวยรุ่นใหญ่
ครับผม
เป็นเรือแบบ55ฝีพายแม่ สนุกสนานครับแต่ต้องบอกว่า นะตอนนี้ใกล้เวลา
ครับเรือยนต์เป็นไปได้รับในท้ายเลยครับ
เรือกู้ภัยครับกู้ภัยครับมารับนายท้ายเรือ พรพญาตากด้วยครับ จริงเลยอาจารย์
ไปใส่นอขอบคุณเรือตรวจการกรมประมงครับ วิ่งมาฝั่งคันนี้เลยครับแหม่ กลับลำแล้วมาฝั่งคันนี้เลยครับ
ชมครับหันสายตาของท่านจากฟากฟ้าลงไปมองจากจุดปล่อยนะครับออกมาแล้ว
ท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติครับขณะนี้เรือคู่ที่ว่าจะตัดเชือกชิงชนะเลิศในคู่นี้ระหว่างเศรษฐีเรือทองกับเทพหงทองเศรษฐีเรือทองนั้นโอ้โหจะเก่งตะไคร้แต่ตอนนี้ลุยแรงแรกมาแล้วไว้ใส่เสื้อสีเหลืองอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินของเตียนหลบจากวันหอบกันในน้ำเทพหงทองซึ่งจะมาเป็นปีแรกเพิ่งจะขึ้นทำเนียบตัวเต้
เอาละเว้ยนี่เขาบอกแล้วว่าลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งก็ต้องบอกว่ารู้เขารู้เรานะเป็นพี่เป็นน้องกันตอนนี้ต้องบอกว่านะครับจะบอกอยากจะมีเมียต้องจะซื้องัวสวยก็ต้องดูหัวดูหางตอนนี้คุยกันแบบคนรู้ใจว่า
เอาละโว้ยคู่นี้หลวงพ่อเพงกับหลวงพ่อพัดคุยกันรู้เรื่องไม่มีอะไรในกอไผ่ผายกันแบบสบายสบายไม่มีการเหลื่อมล้ำน้ำหน้าอะไรปะปะจงมือกันเข้าเส้นชัยตอนนี้กำลังจะจงมือเข้าเส้นชัยมองตาสายตาอีกทีขนาดนี้เศรษฐี เรือทองเศรษฐี เรือทองจาก
เศรษฐีเรือทองเศรษฐีเศรษฐีหงทอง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 เข้าเส้นชัย
ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าฟันธงชี้ธงไปที่ร่องน้ำแดงครับในนามว่าเศรษฐีเรือทองเศรษฐีเรือทองครับเรือดีจากวัดผู้น้อยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีเป็นฝ่ายชนะในเที่ยวนี้
ครับก็เป็นเรือพระด้วยกันทั้งคู่
ใช่
อีกลำหนึ่งเป็นเรือพระอยู่ที่ลพบุรีพระครูประพัฒน์ธรรมทิน ศิษย์หลวงปู่แบนจันทสโรเจ้าของวิชาแม่ตะเคียนยกเรือ
กลับมาสักครู่เป็น55ฝีพายตอนนี้มาดูครับ40ฝีพาย
อะไรก็อะไร
ในน้ำของกระทิงแดงไก่ทองอยู่ล่องน้ำ น้ำเงิน
คู่นี้5 ดาวเอามันยกล่อง
เมื่อสักกี้นี้ในนามของ กระทิงแดงบอกพลาดท่าไปหนึ่งเที่ยว แต่ว่าเที่ยวนี้ ในนามของกระทิงแดงบอกว่าไม่ยอมแล้วไม่สูเอียไม่ติดใต้มือแน่นอน
กระทิงแดงไก่ทองของพี่น้องชาวหัวดงบอกว่าดูให้ดี อาจมีสามเที่ยว
แน่
แต่พอพระแก้วบอกถ้าจะให้ดีกูว่ามีสองเที่ยวอ่ะ
การ์ตูน ฮะ กระทิงแดงกับรีเจนซี่อันไหนอันตรายกว่ากัน
ก็เอามาอีกแล้ววะเฮ้ย กระทิงแดงกับรีเจนซี่ผมว่ากระทิงแดง
ถูก
ได้ไงคุณ
อ้าว
กระทิงแดงกิน
กระทิงแดงเนี่ยมันบอกว่าห้ามดื่มเกินวันละ2 ขวด แต่รีเจนซี่มันไม่ได้ห้าม
ไม่มีบอก
มันไม่จำกัด
มัน
คอยเขรังนครกับจักรรายครับเขรังนครกับจักรรายขึ้นไปด้วยนะครับท่านที่มีสูติบัตรครับระหว่างธิดากระทิงแดงกับจันเจ้าธิดากระทิงแดงนั้นครับบายให้กับจันเจ้าเข้าไป สู่รอบชิงในประเภทขอต่อไปครับให้เจ้าแม่จันที่มาพรพิษณุครับพรเมธีพรหมประธานชารวันสิงห์รีโอกับแม่โขงเอกนาวาให้ขึ้นไปเกาะที่ต้นทุนด้วย
ครับผมโอ้ช่วงนี้ลมเริ่มแรงครับโอ้โหดู ทีมงานครับเที่ยวนี้ ในนามของกระทิงแดงครับ บอกว่า
คู่นี้กระทิงแดงจะแก้มือกับพรพระแก้วได้หรือไม่
ใช่
จะมีไฟล้างตาเป็นเที่ยวที่3หรือไม่หรือว่าจะแก้ผ้าแก้ผ่อนหมดตัว
ว่ากันไป
แต่ยังไงผู้จัดการทีมพรพระแก้วครับมารับหนังสือ และเอกสารของสะพานพระราม8ครับ จะเป็นนายกเสน่ห์ก็ดีจะเป็นมหาคณินก็ดีถ้าคนไหนได้ยินชื่อได้ยินเสียงเรียกแล้วขอเดินมาทางนี้เลยครับ
โอ้โหลมแรงขนาดต้องไปตั้ง
สาวสวยสุภาพรด้วยครับส่งผู้แทนมารับเอกสารเลยครับ
จะดูเรือยาวมอเตอร์ไซค์แข่ง หรือแทไอ้ขินแรงๆเรียกว่าอะไรดี
เอาบังไฟ
เขาเรียกบังไฟครับ
บังไฟเลยก็โยนให้แล้วไม่รับนี่
จ้า
ไปที่ไหนไม่สบายนอนนั่น จังหวัดนั้นละยินดีนอนนี่ ออกเก้า
ครับออกมาจริงๆครับท่านผู้ชมครับดูว่าเมื่อแรงนี้ยังไม่จบครับเดี๋ยวว่าบ้ากันมาเราจองครับแต่เที่ยวนี้ครับในนามครับพอพระแก้วบอกว่าเรือเบอร์40ไปผายครับเจอเรือดีในดังในนามของกระทิงแดงไก่ทองครับว่าจะมีเที่ยวที่3หรือไม่เอาหรือไม่เที่ยวนี้ในนามของกระทิงแดงไก่ทองบอกว่าอยู่ร่องน้ำน้ำมันพายตับพายแบบเราจะเกียรติไก่ดูว่าจะสู้ได้ไม่ได้ในนามของว่าเที่ยวนี้บอกว่ายังไงพายแบบพายเราจะเกียรติไก่แล้วพอพระแก้วบอกว่าเฮ้ยเอาแล้วว่าเอาเที่ยวนี้หัวพายซ้ายไปหัวพายซ้ายไปพายตับตับพายแบบพายแบบเราจะเกียรติไก่เอาพอพระแก้วไม่ยอมแล้วหัวพายซ้ายไปเริ่มจะฉีกหนีได้หรือไม่ได้
ไม่รู้ว่าหนีได้หรือไม่ได้พรพระแก้วจากสิงห์บุรีบอกเรือดีไม่ธรรมดาซะแล้วเที่ยวนี้มาเต็มพิกัดเอาเต็มที่หนีออกหรือไม่ออกเมื่อกระทิงแดงบอกว่าต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างบี้เอาเลยไอ้จักรกบลักพรจะทำทันหรือไม่ทันไอ้นินอยู่ไทยไอ้จักรอยู่หัวตีแรงแซงหนีมาจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
เอาละว่าไม่รู้ว่าจะหนีพ้นไม่พ้นต่างคนต่างตั้งความหวังไม่ไปชิงชัยด้วยกันทั้งคู่ดูว่าตามสายตาละพรพระแก้วจะน็อกเอาทั้งสองเที่ยวได้ไม่ได้ตอนนี้พรพระแก้วอยู่ลงน้ำแดงเริ่มจะหนีไอ้จักรอยู่ไกลทองไอ้จักรเริ่มกระทุ้งเริ่มจะคอจะตีแล้วจะแซงได้ไม่ได้ไอ้จักรจะโต้ลงมาพลเลยเอาละเว้ยไก่ทองจะพุ่งออกแต่ว่าหาจุดสุดท้ายพรพระแก้วหนีแล้วจ้า
เอาละเว้ยต่างคนต่างไม่เก่งต่างเก่งสีต่างคนต่างอัดน้ำกระจัดกระจายน้ำเป็นฝอยตอนนี้ต่างคนต่างไม่ยอมกันเลยไม่รู้ว่า
ไม่ยอมแล้วพรพระแก้วในท่าในทีแล้วเริ่มลงมาพายแก้วหนีพรพระแก้วพรพระแก้ว
ไก่ทองไก่ทอง
เข้า
เส้นชัย
ครับพี่น้องท่านผู้ชมครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ร่องน้ำแดงครับในนามพรพระแก้วเป็นฝ่ายชนะในเที่ยวนี้พรพระแก้วเป็นฝ่ายชนะทั้งสองเที่ยว ครับก็ทำให้พรพระแก้วครับเรือประเภท40ใบพายนั้น
และท่านผู้ชม
ไปนอนคอยนั่งคอยแล้วดูที่ว่าบุญภาวาสนาส่งนั้นจะได้มีโอกาสได้ครอบครองถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในงานบุญบั้งไฟ
คิดเอาแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับเราทานข้าวกันหมดแล้วห่วงอาจารย์ยังไม่เห็นทานข้าวเลย
ใช่ไอ้เป็นครูบาอาจารย์ส่วนมากจะอิ่มทิพย์
อ๋อ อิ่มอกอิ่มใจ เห็นลูกๆเห็นลูกศิษย์เด็กๆมารัก
ดังนครเรือดีจากนครลำปางเมืองรถมา ส่วนร่องน้ำน้ำเงินที่บอกว่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ครับผม
จากนารายณ์มาเมื่อปีพ.ศ. 2554 ได้แค่รองแชมป์อันดับ 3 ปี
นี่เรือลุก
2555 เลยหายหน้าหายตาและมาทุบทุบโผล่ปี 56 หมายมั่นปั้นมือจะคว้าแชมป์กับละลีได้
โฆษณาให้ดีนะเรือลูกพี่ผมด้วยนะ
ครับผมเมื่อคืนเจอกันแล้ว
ครับ
เรือลูกพี่ผมนะ
ท่านผู้ชมครับมุมน้ำเงินครับดูให้ดีเที่ยวนี้มี
ใช่
เรื
ความหมาย
อจากในลายปีนี้จะไปพิจิตรวัดท่าหลวงได้หรือเปล่าไม่รู้ปีที่แล้วก็ไม่เชิญ
จ้า ครับ ฮะ
จะมี 3เที่ยวได้หรือไม่เที่ยวนี้
สอน
ดูว่าจากนาลอยนาลอย
และเที่ยวนี้จากนารายณ์อันตรายซะด้วยอยู่โล่งน้ำรูสีน้ำเงินครับรูนอก
ใช่ ดูว่า
ด้วย ครับดูว่าไอ้หนุ่มเมืองรถม้าสดกว่าจะหมดเก๋าให้สยบปี3เที่ยวได้หรือไม่ไอ้หนุ่มจากสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตพละลำปางครับพี่น้อง
ใช่
กล้ามเป็นมัด
กล้ามนะ กล้ามต่างหาก
เอาแล้วครับในนามว่าเขลังนครจะอยู่ในร่องน้ำแดง
ครับผม
เป็นหนุ่มๆสดๆครับเป็นเยาวชน เป็นที่พึ่งในสำหรับพี่น้องชาวเรือพวกเราว่าจะเป็นผู้สืบสานตำนานมรดกไทยมรดกทางสายน้ำ
เข้าไม่ได้ไหม ไม่เข้าไม่เข้า
ปีนี้ดูว่าจักรนารายณ์ชื่อเสียงจะดังจะโด่งเหมือนผู้จัดการเรือวิจักรโพใบ
นี่
วงเล็บสจดง
ปีหยุดก่อนนะเข้าไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตั้ง
อ๋อ ไม่เอาไม่ได้พี่มันมีสามีแล้ว
ไม่เป็นไร
ต้องบอกเอาอีก
เอาอีกเหรอโอ้โหนึกเอาใหม่
เอาใหม่ใหม่มันให้เอาหรือ
เออ
เอาอีกดีกว่า
โถ่เอ้ย ลองดู ให้เมียชื่อใหม่ดูเป็นไง
แม่มองดูท่านนายก
เอา
ก็เห็นเป้าหมายหยุดห้ามแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ลูกพี่เคลียร์เองไอ้น้อง จับเลยต้องไปโน่นผู้ว่าสมพงษ์อรุณโรจน์ปัญญาผู้ว่าราชการจังหวัดเลย
ฉลาดกว่าก็บอกมันน่าระแวง
ตวาด
วาย
ฉลาดก็ถูกระแวง
จ้า
ทำก่อนบอกว่าใครสั่ง ทำทีหลังบอกไม่รู้จะคิดไม่มีสมอง คนใกล้ชิด
ต้องมันไปจีบ
ต้องไปเช้าไปเย็น
ต้องใช้วิธีอย่างพี่ออกมาแล้ว
มาแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพครับความพยายามอยู่ที่ไหนแต่ว่าความพยายามก็มันอยู่ที่เดิมตรงนั้นของมันแล้วแหละเดี๋ยวนี้มาดูซิว่าเกลางนครลำปางเจอกับเรือจากนารายณ์จากสระบุรีเดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าใครจะเป็นหมู่เป็นจ่าเพราะว่าฝ่าสายลมฝ่าคลื่นพายุขึ้นมาแล้วต่างคนต่างตับแตกขึ้นมาแล้วแลบออกมาแล้วเว้ยแลบออกมานั่นคือเขลางนครตามติดมาด้วยจากนารายณ์จากนารายณ์กอดคอหอมแก้มกันมาแล้วเว้ย
ว่าแล้วเที่ยวนี้ดูที่ว่าในนามเขลานครบอกว่าอยู่ร่องน้ำแดงได้เปรียบเล็กน้อยอยู่ร่องน้ำแดงได้เปรียบเล็กน้อยแต่ว่าไม่พอยันในนามของจักรนารายณ์จักรนารายณ์นารายณ์จักรนารายณ์ใส่สับสับสับไปไปไปแล้วตะเกียกตะกายแล้วเอาละไว้เที่ยวนี้ในนามจักรนารายณ์บอกว่าขอสู้ตายแล้วไม่มีอะไรแล้วในนามเขลานครบอกว่าเอาแล้วเที่ยวนี้เวลหัวพายได้ไปหัวพายได้ไปใส่เกียร์5ลงเกียร์10ติดเทอร์โบหนีแล้วหนีได้ตลอดรอบไปในนามของจักรนารายณ์บอกว่าหัวยังเสมอเสมอกันอยู่เล
เอาละ
ย
250 เมตรสุดท้ายในขณะนี้อะไรจะเกิดขึ้นได้เมื่อคู่ขี้จุดนี้เอาละไว้เขลางนครชื่อเดิมของจังหวัดลำปางอยู่ในลู่แดงทำท่าจะแซงได้ละไว้จะแซงได้ไม่ได้ได้ไม่ได้เอาละไว้จากอะไรของวิจักรโพไปทำท่าจะเสียท่าเสียท้ายเสียท้ายเอาละไว้มาไม่ได้แล้วลูก
คนสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายแล้วว่าเขลางนครยังหนีตลับตัวขึ้นมาแล้วเขหลังเริ่มจะหนีขึ้นมาแล้วเขหลังหนีเขหลังเขหลัง
เอาละไว้ เขลางตีเขลางจากอะไรเขลางจากอะไรเขลางจากอะไรและแล้วเขลางก็
เข้าเส้นชัย
ไม่
ไปไม่รอดครับจากนารายณ์
ครับกระผลการตัดสินจากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ครับกระชีชัดในร่องน้ำแดงครับในนามว่าเขรังนคร ครับเป็นฝ่ายชนะในเที่ยวนี้เขรังนครครับร่องน้ำแดงครับเป็นฝ่ายชนะในเที่ยวนี้ครับพี่น้องครับ
แม่เก่ง
ครับก็บังเอิญอยู่ลู่นอกครับก็เลยโดนขึ้นก่อนนะครับก็เป็นกำลังใจกับทีมเรือจักรนารายณ์แต่ว่าโดยสภาพการแล้วก็โดยธรรมชาตินะก็โดนขึ้นก่อนเพราะอยู่ลู่นอกหนอสายน้ำก็มีผลต่อการแพ้ชนะ ฝีพายตัวเรือฝีพายแล้วก็สายน้ำ สายน้ำในที่นี้ก็ได้เปรียบเสียเปรียบกันเล็กน้อยแต่ตัวแปรก็อยู่ที่คลื่นที่ลม แต่ต้องขอขอบคุณในน้ำใจของทีมเรือทั้งสองทีมเนาะที่แสดงออกถึงความเป็นผู้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยถึงแม้ว่าอารมณ์อย่างนี้อาจจะทำให้บางลำเสียเปรียบแต่ท่านก็ยังพร้อมที่จะแข่งขันนี่แหละครับกีฬาสร้างคนคนจะไปสร้างชาติต้องขอเป็นกำลังใจขอชื่นชมความกล้าหาญของทีมเรือทั้งสองทีมครับ ก็ถ้าจะให้มันราบเรียบสนิทมันคงจะเป็นไปไม่ได้ ครับก็เป็นกำลังใจครับ ขอเสียงปรบมือให้กับเรือทั้งสองลำหน่อยครับพี่น้องครับ ครับเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาครับ อ้าวทั้งสองลำมาจับฉลากครับเขารู้อยู่ไม่ต้องกลัวกรรมการที่อยู่ตรงนี้ตะเล็กสอด อ้าวเอาไงรีบตัดสินใจ อ้าวจับฉลากก่อนครับแล้วตัดสินใจเรื่องสนามโดยมีผู้แทนเรือ ที่อยู่ตรงนี้เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบก็วินิจฉัยร่วมกันครับ นั่นคือขั้นตอนปฏิบัติที่ถูกต้อง
โอ้ ครับกรรมการบอกว่าสำหรับคู่ชาละวันนั้นให้ขึ้นไปเลยครับ
กรรมการก็ควัก
จะปล่อยขอวินิจฉัยปล่อยจุดเดิมไปก่อนสำหรับคู่ชาละวันครับขึ้นไปเลยครับชาละวันก็ต้องเจอกับ แม่โขงเอกนาวาครับพี่น้องขอเรือทั้งสองขึ้นไปยังจุดเดิมนะครับ นะสนามณปัจจุบันนะขึ้นไปเลยครับ
ครับสนามหนึ่งตอนนี้กรรมการกำลังควักลูกเต๋าซ้อมไว้เพราะพรุ่งนี้จะควักชุดใหญ่หวยออก
แผ่น เอาธงไปปักที่ กล้องวิดีโอที่จะใช้สำรองในสนามสองครับ อยากดูหนังดีภาพคมชัด
โอ้
เสียงไม่ขัดข้อง
ฮะ
ต้องเล็กหนังแผ่น
นั่น
ผลการจับฉลากเสี่ยงสายน้ำเที่ยวที่3ระหว่างเขลางนคร กับจักรนารายณ์สระบุรี เรือที่จับได้ล่องน้ำน้ำเงิน เรือที่จับได้ล่องน้ำน้ำเงิน ได้แก่เรือ
ทะลุ
เรือ
โอ้ตื่นเต้นเหลือเกิน
เมืองรถมา เขลางนคร
เอา เฮ้ย